ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ขอบคุณ Superstar Idol Award นะคะสำหรับรางวัล HOT STAR Female of the Year นะคะ ก็ เพิ่งรู้สึกเนี่ยแหละค่ะ ว่าตัวเองเป็นซูเปอร์สตาร์บางทีก็ตั้งคำถามว่า ใช่แล้วหรือยังนะคะ แต่ว่าทุกวันนี้ก็พยายามตั้งใจทำผลงานให้ออกมาดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ ไม่ว่าจะเป็นใน part ของการเป็นนางงาม นักร้อง นางแบบหรือว่าล่าสุดก็คือ อีกก้าวหนึ่งของความสำเร็จสำหรับการเป็นนักแสดงนะคะ ซึ่ง ในปีนี้ถ้าเป็นไปได้ มีโอกาสหรือว่ามีเวลาที่สามารถจะมารับรางวัลเองได้ ก็อยากจะมารับด้วยตัวเอง เหมือนกับเช่นงานวันนี้นะคะ รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลย ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกๆคนนะคะที่ให้โอกาสรวมถึงมองเห็นถึงศักยภาพของฟ้านะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลย มาถึงวันนี้ไม่ได้นะคะ เป็นซูเปอร์สตาร์ไม่ได้ถ้าไม่มีองค์กรมิสแกรนด์หรือว่าบอสณวัฒน์นะคะ รวมถึง ปลาสวายนะของพี่ฟ้าทุกๆคน แล้วก็แฟนคลับทุกๆคนเลยที่เป็นแรง support แล้วก็แรงผลักดันให้เรามาอยู่ตรงจุดนี้ได้ แล้วก็สุดท้ายนี้ขอบคุณตัวเองนะคะที่ เป็นอิงฟ้าในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นในทุกๆวัน อาจจะไม่ได้ดีที่สุด แต่ก็ พยายามจะเป็นคนที่มีความสุขกับสิ่งที่ทำเสมอ และเชื่อว่าทุกคนจะสัมผัสได้กับสิ่งที่เราทำขอบคุณมากๆค่ะ
และนี่คืออิงฟ้าวราหะ อิงฟ้ามหาชนค่ะ